ชีวิตคุณแม่ไปไหนมาไหนเตรียมของลูกหลานเที่ยวกับลูกๆนี่ลูกสาวนี่ไม่เคยเตรียมเลยพี่น้องขาดูหน้าหน่อยดิ
เออไปดูรถฉันก่อนค่ะฉันบอกไม่อยากไปดูรถ
เตรียมอะไรเตรียมอะไร
ที่นั่งให้พวกคุณค่ะ
เอามีเก้าอี้ด้วย
ที่นั่งกับราคา
ไปดูค่ะ
ของกินอยู่ไหนลูก
อ่ะแล้วทำไมต้องหอบทุกอย่าง
โอ้โห <laughs> แม่ไปนี่สบายเลยสวัสดีค่ะ
โอ้ยทำไม ยายนั่งยายโดนขังอยู่
แล้วยายอยู่ไหนอ่ะ
ยายโดนขังอยู่ออกมาไม่ได้
นะฮะเตรียมตัวออกบ้านแล้วพี่น้องขา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วออกมาแล้ว
อ้าว
ทำไมเขาแต่งตัวหนากันจังเลยทำไมลูกฉันแต่งตัวหนา
ไม่อันนี้มันยังไม่ค่อยดีไง
เออ เอ็นยังไง ยายนั่งรถเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนู่น
อ่าเฮอ
กีไปใส่
เตรียมออกบ้านแล้วพี่น้องขาไป ไปไปกินข้าวนอกบ้าน
วิน พอไปเอา
ดูความวุ่นวายลูกหลาน
มีมีรถหรือเปล่าดูสิ
อ่าฮะ
ไม่
ดูรถมีรถหรือเปล่าไม่มีก็ไปเอามาไป
อ่า อ่า
เราสกกับ
รถคันนู้นมีเด็กสองคนคนแก่หนึ่ง รถคันนี้มีเด็กสามสี่คน <laughs> คนแก่อีกหนึ่ง
วินไม่เล่นบนถนนครับ
<laughs> นะฮะ กำลังเป็นลิงเลยเนี่ย
ไปด้วย เอาไปด้วย
ดู ดูใส่กางเกงฝรั่งน้อยได้นะ เออ ยังไง เตรียมพร้อมจะไปตากแดดครีมกันแดดได้ยัง
ยังไม่ทันไปเลยพวกขี้แตกแล้ว
โอ้ยรถ
นั่งรถอ่ะ นั่งหน้าให้แม่ไปนั่งกับลูกข้างหลัง
ไม่ได้ต้องมีคนช่วยดูทาง
เอา
หนูขับรถไป
โอ้ยมาม่านั่งหลังอ่ะมาม่าน็อกขึ้นกับน้านะยังให้แม่นั่งหน้าเลยลูก
แล้วลิงหนูขับรถด้วยสวิงไปสวิงมา
เออ
สวัสดี
เออเฮอคุณยายไปเลี้ยงหลานเอาคนน้อยไปตากลม นะฮะ
จำได้ใช่ไหม
นี่ขบวน ขบวนขบวนแต่เที่ยวทะเลมันต้องไปเป็นขบวนน่ะนะคนเดียวก็หนีเที่ยวไม่ได้นะ
ว้า
เออ
ตัวหล่อจังวะ
เออ
สีขัดกันไหมดูดิ
สีทะเลไง
สีขัดกันไหม
เข้ากับแม่พอดีไง
เดี๋ยวผมล้มนะครับเดี๋ยวผมล้มเดี๋ยวเข่าเจ็บ
เอ อ
นายเสร็จสีฟ้าวันนี้
น้องเจ็บแล้ว
<laughs>
ไปใส่ชุดนี้ไปก่อนขี้มูกไหล
เห็น
ดูลูกฉันไปถึงมันจะได้ใส่ชุดนี้อีกหรือเปล่า
อ่าฮะลุยเล่นน้ำ
เราเนี่ยเขาเอาไปเลี้ยงเด็กใช่ไหม
เอาไปเลี้ยงเด็กไปทำให้เขากิน
อืม
ค่อยตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้าต้มขนมจีนหุงข้าว
อ้าวใครก็ต้องไป
รถ
เอา
อ๋อขนมจีนหนูก็เอามา
จับรถจับรถ
เออ
ข้าวเหนียวขนมจีน
นะฮะ
ไก่
ทั้งวันกินไปเถอะ
ตำซั่ว
<laughs> เออเออมีแตงมีแตงมีโคลาบี้มีอะไรมีถั่วเดี๋ยวไปตำ
ตำมั่วอะไร
มาแล้วไปปะเนี่ย
ถั่ว ปลาร้าขวดนึงพอกินไหม
ผงนัวผงนัว
ผงนัวขาดไม่ได้ <laughs> มะนาวมะเขือเทศอืมครบเครื่อง เออ
มาเนี่ยเตรียมตัวไปอาบแดดมาเนี่ย
ไปกินอาหารที่ทะเล <laughs> ย้ายที่กินเฉยๆ <laughs> อืม
คือเขาไม่ยัด
อ่านะ
มาทิ้งตัวเล็กอะ
ป้าเขาไม่ยัด เขาไม่ยัดเหมือนเรา
ระวังเสียงร้อง
โอ้ ไปไหนอ่ะจะไปไหน อะเดี๋ยวหมดแรง เดี๋ยวหมดแรงนะคะ
หมดแรงในรถไป
ไป เตรียมออกบ้านละ